ได้เดี๋ยวแมลงเข้าป่าไอ้ไอ้เบอร์หนึ่งมันจะตวัดกินอยู่แล้ว
สวัสดีครับพบกับช่องน้องหมูเพรียว
เออ
เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงนะครับ
อ่าเราทำการตบมือครับสิบวัดดอกไม้
คลิปนี้นะครับก็จะพาแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับมาชมการแข่งขัน
เอาละคณะสุดท้ายแล้ว
ตะกร้อลอดห่วงของงานประจำปีวัดม่วงนะครับเพชรเกษมหกสิบเก้าครับ
คณะจับตาดูนะครับอ่านู่นเลย เดือดตุ๊กเดือดตุ๊กอ่า
ทีมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับก็เป็นทีมของ
แหมมันก็สบายเลย ชุดนี้นะโอ้โหแข็งปากเลยเว้ย
ศิษย์วัดดอกไม้นะครับ
มาถึงเวลา แล้วให้คนแก่มาเล่นดูมง
มาด้วยกันเจ็ดท่านพอดีครับ
ดูท่ามงก็รู้แล้ว ไอ้ไอ้อย่าตวัดเล่นมากิน
ครบองค์ประชุมครับ
กูหมดด้วยกูเลี้ยงไว้นะบอกไว้ก่อน
เอาครับเวลาสี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมารู้กันครับว่า
วัดกูเลี้ยงไว้นะ ไล่
ทีมศิษย์วัดดอกไม้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับผม
ไม่เข้าเว้ย เบอร์หนึ่งคู่เบอร์เจ็ดด้วย เบอร์เจ็ดนี่เป็นหม่อมนะเนี่ย หม่อม
บางคนนะนะ
เออเอาได้ไว้
เดินเข้ามาขอขอไลน์ผมอ่ะพอเขาเห็นรูปที่ผมเอาไปลงใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าใครไม่รู้ผมไม่ตั้งใจจะเอาใครลงแต่เขาช็อตเขาพอดีไงเขาบอกพี่
คุณเมธาศรีวีราช
ขอต้นฉบับผมนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลงอะไร
เออไม่ไม่ใช่
เขาเขาดึงไม่เป็นไง
คนละ
ไอเราก็ไม่เจาะจงใครหรอกเราก็ถ่ายแบบทั่วๆแหละแต่ว่ามันไปจับเขาพอดีไง
หม่อมราชวงศ์เฟื่องศักดิ์อนิรุทธเทวา โน่นนี่เป็นไงดูแปลดิ เออ
เออก็แปลกเหมือนกันนะของ
ไงเมธาเมธาฟ้าแวบแวบนี่เป็นไง
อย่างว่าอะไร
ชี้เร็วหน้านะเว้ย
ถ้าสมัยรุ่นผมเตะเนี่ยแล้วมีคนมาถ่ายแล้ว
เออเอา
ผมก็ขอเขาเหมือนกัน ใช่ไหม
เรียบร้อยไหมท่านชัวร์นะหน่อย
บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ดูคนแก่เงี้ยบางที
อ่า ศีรษะ ไอ้ชุดนี้มึงยืมไว้
ลูกหลานเราเห็นดูเฮ้ยพ่อกูนี่หว่าเฮ้ยลุงโผล่อะไรเงี้ยใช่ไหม
ห้าร้อยนะ มีโอกาสนะบอกไว้ก่อน ถ้วยรางวัลที่หนึ่งนะของท่านชัชชาตินะท่านผู้ว่ากทมนะครับสำหรับ
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นมันดูเข้ายูทูบก็ได้หมดแล้ว
ใช่ยืนที่หนึ่งไว้ก่อนเป็นนี้ไหม แล้วก็ถ้วยอันดับสองนี่ของของทุกประเภทนะครับเป็นของท่านสกอำนาจนะครับ ที่ท่านมอบถ้วยมาให้นะ
แล้วไป
มี
บัตรการ
ที่ไหน
ให้ถึงสามรางวัล
กุศลนะครับรอบ
ไปที่ไหน
นะครับ
ที่แปดออกจำหน่ายนะครับช่วยอุดหนุนหน่อยครับคณะสุดท้ายแล้ว
โฆษกก็โฆษณาให้หมดที่ ก็เหมือนเราไปช่วยเขาช่วยช่วย
คณะสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
ประเภทกอนะครับ
เขาอะ
จบจากคณะนี้แล้วก็จะเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ บัตรการกุศลนะครับรอบที่แปด รอบที่แปดออกจำหน่ายอยู่นะครับ เรียก
เริ่มแรกผมจะทำดีเปล่านะเว็บสายแดงที่ผมจัดงานอ่ะไม่ทำดีเปล่าวะ
ยกมือดักปักมือเรียกกันได้เลย ช่วยกันนะครับ
ไว้หน่อยไว้หน่อยใช้ฝีเท้าหน่อยคุณมือ
พอทำได้วันสองวัน อ๋อแล้วเริ่มจะชินแล้วอ๋อคนนี้ถ่ายเจ็ดวันเลย
คุณมึก
ฝึกรอบที่แปดเอง
คุณมึก ทำผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย เอาเราว่า
บี้หน่อยบี้หน่อยบี้หน่อย
เฮ้ย
แต่กลางคืนดีอย่างเครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ดับ
ไฟก็ทับ โอ้ปวดหัว
อ่า
นอกจากคนจะเข้า
เอา
Google เราแล้วเรามันจะตัดพอดีเลย
ช่วยกัน เฮ้ยนี่เขาจับเวลาแล้วนะ สองนาทีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เจอเป้าเลย
จับเวลาแล้วเหรอครับแม่ผมก็นึกว่ายังวอร์มอยู่
เออ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะนะเว้ย
ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับศิษย์วัดดอกไม้อ้าว
เออ ฮึบอ่า พระควัตเอาก่อนแล้วพระควัตจุริเยนี่
เปิดบ่วงแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับ คุณภัควัฒน์สุริเยครับ
เอาเอาตัวรอดวัดเอาตัวรอด
โอ้โห
เพื่อนมันระดับปลาทีมชาตินะเนี่ยไม่ใช่นะเออ
จิตใจครับจิตใจก็ มีแต่ละก้อครับ
แหม นี่ตัวแทนเขต
ทำไงได้ครับรักกีฬาชนิดนี้เข้าไปแล้วครับมันฝังอยู่ในสายเลือดไปแล้วครับ
นี่เขตนี่เลยนะ แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากเลยนะเนี่ยตัวแทนจังหวัดตาก
กีฬาตะกร้อลอดห่วงนะครับ
อ่านี่เดี๋ยวไปเจอกันนู่นกีฬานู่นเลยครับ
นักกีฬาก็สวครับ
กีฬาแห่งชาติ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรนี่นะครับนี่
มามาเตะด้วยใจครับ
เป็นตัวแทนนี่คู่นี้ละเขาคู่กันละนี่ละ
มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่สนใจแล้วครับ
เดือนหน้านี่นะครับเมษายนนี่แหละครับนี่
ขอให้เชิญนะครับมามา เต็มใจมาเต็มที่
นี่เขาเป็นตัวแทนจังหวัดตราดนะกีฬาอาวุโสนะแต่ก็อาวุโสสากลนะครับนี่
กันเลยครับ เดี๋ยวจบจากตะกร้อลอดห่วงนี้นะครับก็ชม
เบอร์เจ็ดกับเบอร์หนึ่งนี่เขาคู่
ดนตรีกันได้
คู่
อย่าลืมนะบัตรการกุศลรอบที่แปดเราออกจำหน่ายแล้วนะครับทุกคนกันครับ
เลยนะครับ ตอนนี้เวทีดนตรีก็ทำการลองไฟวับแวบวับแวบวับแวบ
โอ้
มีเจ้าหน้าที่เราออกจำหน่ายครับก็ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อยู่นะครับ แต่เขาจะลองในมุมสูงนะครับเพื่อไม่ให้
ประชาชนที่เดินอยู่นะครับหรือ
เป็นอุปสรรคกับ
อ่าวัดเรียบ
นั่งชมอยู่
สายตากับนักตะกร้อลอดห่วงที่ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ
เรียบร้อยไว้อึ๊บไม่ถึงไว้ อ๋อเดี๋ยววัดตุ๊กก็จะตุ๊กอะไร
เวลาผ่านไปแล้วครับสามนาทีคะแนนอยู่ที่สิบคะแนนครับ
หลังจากจบคู่นี้แล้วคณะนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้ชมวงดนตรีกันครับนะฮะคืนนี้ นักร้องรับเชิญทุกคืน
เรียบร้อยอ่าลายครับ ลายเบอร์ตุ๊กครับสิบสองคะแนน เบอร์สี่ไอ้ วัดไว้ยืนไว้ห้าร้อยนะวันนี้นะยืนที่หนึ่งนะมีโอกาสได้รับถ้วยนะเขามีเงินรางวัลให้นะเว้ย อ่า เขามีที่ถ้วยรางวัลให้สามใบหนึ่งสองสามแล้วก็เงินรางวัลบำรุงทีมด้วยอ่า
สำหรับตะกร้อลอดห่วงวัดม่วงนะครับเราจัด
ที่หนึ่งก็เอาไปสี่ร้อยที่เหลือของกรรมการ
เราจัดกันสามเวทนะครับ เวทที่เห็นอยู่นี้ก็คือเวทของจำกัดฝีมือนะครับ
ที่สองก็เอาไปสองร้อย
แล้วก็เวทประเภทขอ
เพิ่มให้
แล้วก็เวทประเภทกอนะครับ
ที่เหลือของกรรมการแล้วก็ที่สาม
ตะกร้อจะชิงชนะเลิศประเภทขอวันที่ยี่สิบสามครับ
เอาทุบ เรียบร้อยอะไรครั้งที่สอง
แล้วชิงชนะเลิศประเภทกอวันที่ยี่สิบสี่ครับ
เดี๋ยวตุ๊กเดี๋ยวตุ๊กเอาละ
สำหรับประเภทจำกัดฝีมือเราเตะผ่านเลยนะครับ
นี่ละคู่นี้ละเว้ย จะห้าร้อยหรือว่า
เตะผ่านเลยหมายความว่า
ไม่ถึงห้าร้อยอยู่ที่เขานะ
ทีมที่ทำคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งสองสามก็รับ
นี่ท่านชวนเอาหน่อยท่านชวน ลูกข้างหลัง
ถ้วยรางวัลแล้วก็
แต่ตกได้จับได้นะครับไม่เป็นไรครับอนุโลม
เงินบำรุงทีมไปด้วยนะครับ
ดูตัวแล้วมันน่าได้เว้ย อ่าว่า วัดเอ้ยถ้าไม่มีอะไรไทยก็ดูไฟไปก่อนหันซ้ายหันขวาดูไป เองอย่าเอาลิ้นตวัดแล้วแมลงไปกินหมดนะขอร้องเออกูเลี้ยงไว้นะวัด
คะแนนอยู่ที่สามสิบสี่ครับเวลาผ่านไปแล้วห้านาที
แมลงนี่กูเลี้ยงไว้มึงอย่าเอากูไปกินหมดล่ะเออ
ห้านาทีเศษครับ
ไหลเรียบร้อย ยกมายกมาเออแต่ตกได้เออจับตกหน่อยเออทีหลังแต่ตกหน่อยเว้ย
เล่นไม่ได้จับลูกปล่อยตกเลยครับ
เออ
เพราะว่ามันมืดนะครับ
ตีไป ยกมาข้อเท้า
นักกีฬาสวบางท่านก็ความมืดความมืดนะครับแสงสว่างมันจะเป็นอุปสรรคหลักเลยนะครับ
ฮึบอ่า อ่า เอาไว้ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเออแม่นี่ละแน่นอนเลยครับ อ่าเอาละเข้าแล้วนะชวนเราเข้าแล้ว อดีตนายก ไม่ใช่
ผมว่าไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนี่ยไฟมันน้อยไปเนี่ย
เออ มีคนละชวนกันไหม
ไฟมันน้อยเนี่ย
เบอร์ห้านี่ชวนหาเรื่องอย่างเดียว
ฮะ
เอาฮึบตุ๊บ
ไฟมันไฟที่ออนมันไม่ได้แล้ว
อะไรเรียบร้อย
มันต้อง แอล อี ดี แอล อี ดี ยิงเข้าไปเลยอ่ะที่ไฟมันไม่สว่าง
ไอ้กูว่าแต่ หม่อมราชวงศ์เฟื่องศักดิ์
แล้วไฟ ถ้าตรงนู้นสว่างช่วยแล้วโอ้โหแจ่ม
เอาตัวรอดไม่ได้ว่าดูแล้วท่าทางก็ตากันไม่ค่อยดีเออ
มัวมืด
หรือ
บัตรการกุศลรอบที่แปดนะครับช่วยกันอุดหนุนนะครับนะคณะสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะไม่ว่าจะเป็นสกอำนาจปานเผือกนะครับพระตุ๋ยปาวโลแล้วก็
ไฟมุมนู้นมีมุมนี้ไม่มีไฟ
คุณบุญโฮมคลินิกมอเตอร์ไซค์มือสอง
มี
นิทานโมบายหรือเฮียต้นของเรา รักคบพี่คุณยุ้ยนะครับมอบตู้เย็นมาหนึ่งเครื่อง บุญมาหีบศพนะครับเจ้าหน้าที่วัดม่วงของเราและพระสำเริงเจ๊ตุ๋ย
เวลาตอนนี้ครับผ่านไปแล้วครับ
และคุณเต๋อและครอบครัวภรรยานะครับก็น้ำแข็ง
แปดนาทีเศษครับคะแนนอยู่ที่สามสิบเจ็ด
แล้วก็ทีมงานตลาดนัดวัดม่วงทีมงานออฟฟอร์ดก็
คะแนนนะครับ
เครื่องดื่มชูกำลังน้ำดื่มนะเก้าวันเก้าคืนด้วยกันนะครับเจ๊ตุ๋ยก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะได้นำมามอบให้กับการแข่งขันกีฬา แล้วก็ลอดห่วงนะครับคืนนี้ก็เป็นคืนแรกนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับก็อย่าลืมนะครับรอบที่แปดบัตรการกุศล พัดลมฮาตาริห้าสิบบาทนะฮะเจ้าหน้าที่ของเรากำลังเดินบอก ให้กับบรรดาท่านที่ต้องการพัดลมสักตัวไปใช้ที่บ้านในฤดูร้อนนะครับก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลนะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับช่วยอุดหนุนนะครับนะขอบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับอ่าเราก็มาชมตะกร้อกันนะคณะสุดท้ายแล้วศิษย์วัดดอกไม้ ดูที่ว่าจะไล่ เทศบาลบางยาแพรกทันหรือเปล่า ยืนอันดับหนึ่งไว้ก่อน มีโอกาสนะครับไหลครับสิบสองคะแนน มาเลยมาเลยคู่นี้เราวะ
คะแนนตอนนี้ครับ
แม่ ไหลไม่ถึงเลย
สี่สิบเก้าเวลาสิบนาทีผ่าน
เกินไว้เอาหน่อยนะเว้ย
ทีมศิษย์วัดดอกไม้
ผ่านไปเจ็ดนาที
อ้อขออภัยครับผ่านไปแล้วเจ็ดนาที
เจ็ดรอบแล้วสี่เก้า
ยังไม่ถึงสิบนาทีครับเจ็ดนาทีขออภัยด้วยนะครับ
สี่เก้าต้องเร่งมือหน่อย หน้าเท้า เบอร์ห้าครับท่านชวน สามคะแนน อ่าเลยโยนได้ดีครั้งที่สองเดือดตุ๊กตีไหลเรียบร้อยครั้งสุดท้าย ไหลเดือดตุ๊กครั้งสุดท้าย
ลูกลูกไหลของหมายเลขสี่ครับอีกสิบสองคะแนน
อ่า อีกสิบสองคะแนนเออยังดูหน่อยสบายเดือดตุ๊กเดี๋ยวก็มีลูกข้างหลังมีลูกแพงๆอยู่ไหล
คะแนนตอนนี้อยู่ที่หกสิบสี่ครับ
หือ ปากไม่เข้าเว้ยอ่าวัดใจเย็นวัดใจเย็นอ่าอ่าเล็งให้ดี อ่า ลัวก่อนเว้ยให้ทันเวลาก่อน
อ่า
หือพักไม่ถึงเว้ยอ่า
ตีศอก
ดีอยู่อยู่เอ๋ย
เม ยเอ้
เอ้ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
ย เล่นลูกแพงแล้วเล่นลูกแพงแล้วไฟเข่าแล้ว
ยังไม่ถึงเวลา โอ้ ไว้เขาก็ไหล
แจ๋วจริงๆครับโอ้โหกระโดดตัวเบาหวิวเลย
เออ เลยเว้ย อ่าไปการกุศลครับอ่าเป็นไหนเผลอไปด้วยรอบที่แปดรอบที่แปด
แม่ร้ายมาก โดดสวยนะลูกนี้โดดตัวลอยเลย
ไปไหนอาจารย์หมึกไปไหนว่าหายไปเลยเว้ยอ่า
ลูกนี้โดดขนาดนี้แจ๋วอ่ะ
เงียบแล้วเหลือกี่ใบอาจารย์หมึก เออ
โดดได้จังโดดได้จังหวะด้วยมืดๆด้วยโอ้ละ
เออใช่ สามสิบปีถ้าตอนเบอร์หนึ่งก็ไขว้เข่าได้เหมือนกันต้องถอยหลังไปสามสิบปีนะตอนนี้นี่ไขว้แล้วลงมากองกับพื้นหมดเลยเออเอาเลยเว้ย
ละ ลายลาย
เหลือแต่เข่าเปล่าๆแล้วดูเนี่ยพันด้วยแถมยังพันเข่าอีกต่างหาก เอาวัดเอา วัดให้เฟื่องกูเข้าหน่อยนะเว้ยอย่าเอาเฟื่องกูไปผีอยู่ที่นี่นะ เอาเพื่อนกลับด้วยนะมึงอย่าตัวรอดคนเดียว เออ อ่ะ ช่วยกัน บาตรการกุศลครับไปไหน ช่วยกันนะครับรอบที่แปดบาตรการกุศล พัดลมฮาตาลิ หน้านี้หน้าร้อนนะครับแม่
ครับคะแนนตอนนี้ครับ หกสิบสี่คะแนนครับ
ต้องใช้พัดลมช่วย ศีรษะครับท่านชวนอีก
สี ศีรษะครับศีรษะของคุณชวนครับหมายเลขห้าสิบคะแนนครับคะแนนอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ครับ
สิบคะแนน เออ ลุยไว้ลุยไว้ ยังไม่ทันเวลานะบอกก่อนโดดต้องโดดทั้งชุดเลยพระรามทั้งชุดด้วยมีโอกาสทันไว้ อ่า
เอาเจ้าหน้าที่ดันบัตรครับไวๆนิดนึงนานไปนะครับนานรอบนี้นะครับ
อย่าเพิ่งเอิดอย่าเพิ่งเอิด
ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่า
หอยต้มหอยทอดอ่ะร้านเต้นน่ะไปหาหาป้าดิ
อ่า อ่า
วันนี้ซื้อบ้างหรือยังไม่รู้วันนี้ปีนี้ ปีที่แล้วก็ซื้อประจำนะครับซื้อเยอะด้วย
อ่า บอกให้ป้าช่วยซื้อหน่อย
แล้วก็ได้ไปเยอะด้วย คุณหมึกคุณหมึกนะคุณหมึก คุณเก๋
ศีรษะวัดเอาเลยเว้ย หืดเรียบร้อยไหมเลยเว้ย อ่ามัน
คนนี้ติดขัดไปหมดเจ้าหน้าที่ถูกหมากัดไปคนนึงอีก
บุ๊บ
เลยติดขัดไปหมดเลยทีนี้
<laughs> เออ ติดขัดไปหมดเลยแหมโดนหมากัดซะด้วย เออ
เดินไปเอาพัดลมหมากัดเลย ดวงไม่ดีอะผม
ดวงไม่ดีนะครับมันต้องสะเดาะเคราะห์อย่างเงี้ย
สะเดาะเคราะห์อะไรเนี่ย
สะเดาะเคราะห์ ศีรษะไม่เข้าเว้ยเอาแล้ว
ดีแล้วโดนหมากัดเลยสะดอกเคราะห์ไปแล้ว
เออ
ใครโดนหมากัดจะโดนได้หนักกว่านี้
เจอหัวหน้าหนูจะกัดกูกัดมึงก่อนละอย่าเพิ่งมากัดกูนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยไว้แล้ว
เอา เล็งให้ดีท่านชวน
บัตรรอบที่แปดครับคณะสุดท้ายนะครับ
เรียบร้อยเออลูกข้างหลังสิบห้าคะแนน
เอาครับลูก
ถ้าจริงๆอยู่ดูก็ดูเก้าอี้ว่างๆก็นั่งได้เลยจ้ะ
โค้งหลังของหมายเลขสี่ครับสี่สิบห้าคะแนน
นั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวจบจากนี้ก็ชมดนตรีต่อเลยอ่า
คะแนนตอนนี้แปดสิบเก้า
วันนี้อาจจะติดขัดบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเยอะเก้าอี้จะออกมาให้เยอะๆเลย
ได้ อ่าศีรษะท่านช่วยอีกสิบคะแนนแม่นด้วย ตาหูยังดีอยู่เว้ย ครั้งที่สอง ยกไป เรียบร้อยโอ้ลูก้นี้ไปต้องเกือบเข้าเว้ย
เอ ยพระรามลูกนี้
อ่า
ไปล้อบ่วงไหลออกมาอีกแม่
ศีรษะ อ่าดูดู
เสียดายเสียดาย
เบอร์ห้ากับเบอร์สี่เล่นแล้วแหมสบายตาดีว่าดูเบอร์หนึ่งเบอร์เจ็ดแล้วปวดหัวอึ๊บ เออเอามันก็ พาราดอนแล้วท้ายคอนเออเครื่องเอ้ยเอาหน่อยอ่า หม่อมราชวงศ์เฟื่องศักดิ์เอาหน่อยเว้ยมา เป็นหม่อมด้วยฮึบเอาเลยอยู่ข้างหลัง ต้องช่วยกันด้วย เหลือกี่ใบ
หมดหมดแล้วข้างหลังเก๋หมดแล้วเก๋หมดแล้ว
อ่า หมดเก๋หมดแล้วอาจารย์หมึกกูไปไหนอาจารย์หมึก
หมึกเหลือกี่ใบ
ส่งข่าวด้วย
สิบใบ
โอ้โห อาจารย์หมึก
หมึกสปีดหน่อยแล้ว
เออสปีดหน่อยหมึก
เพิ่งจะรอบที่แปดเอง
ครับอ่า อ่าเลยนะครับ
มันเป็นประวัติศาสตร์อะไรที่
อ่าศีรษะอึ๊บมา
ปวดร้าวนะหมึก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยกันยึบช่วยกันบัตรการกุศลนะครับ
อย่างน้อยได้สักสิบสิบเอ็ดนี่นะจะถือว่าเป็นฝันสูง
ไหลครับ อีกสิบสองคะแนน ไหลเบอร์สามเบอร์สาม
วันแรกนี้วันแรกคืนแรกของงานประจำปีครับจะก็รอดห่วง วันละสี่คณะ
ไหลเต็มเบอร์สามอ่า เอาเอาแล้วเว้ยเฮ้ยจะทันเวลาเว้ยอีกลูกทันเวลาแล้ว ฮึบเลยฮึบปัก อ่ายกมายกมา ศีรษะเอ่อยกไปยกไปอ่าเอาละ
คณะสุดท้ายแล้วลุงแกะยังไม่เห็นหน้าเลย
ประคองให้ดี อ่า
คะแนนตอนนี้ครับ
ลุงแกขายดีครับย่างไม่ทัน
หนึ่งสอง
มึง
ตอนนี้
สาม
เอาบัตรไปขายร้านลุงแกะหน่อย
ทีมศิษย์วัดดอกไม้ครับ
อ่าไปขายร้านลุงแกลุงแกอุดหนุนยัดได้
ร้านกระเพาะปลานี่เข้าไปเลย
โอ้ไปแล้วโอ้โหลูกนี้
แม่เสียนันมาเสียนันมาก็กระจาย
อ่า นี่เป็นไง ฮึบ เป็นไงโอ้โห
โอ้โหกระแทกดังปึ๊ก
ลอง เห็นนังอึกเลย ไอ้ทีเอาเพื่อนหืดปาก
ครับพี่เฟื่องครับพี่เฟื่อง
อย่าร้องไอ้เพื่อนเองอย่าร้องเดี๋ยวเขารู้ว่าแก่แล้วไม่ใช้แรงก็ช่วย
หนึ่งสามแปดครับ
อ่า อ่าบัตรการกุศลเซมึกเหลือกี่ใบอ่า
ช่วยหน่อยช่วยเสียหมึกหน่อย
ช่วยหน่อยจ้าช่วยหน่อยจ้าเหลือไม่กี่ใบแล้วรอบที่แปด
ช่วยหมึกสารคามหน่อย
ช่วยหน่อยครับอ่าบัตรการกุศล
สักใบสักใบห้าสิบบาท
อ่า
โอ
ฮึบศีรษะครับอีกสิบคะแนนเบอร์สาม
้ศีรษะของหมายเลขสามครับสิบคะแนน ตรงเป๊ะเลยครับถ้ามองจากด้านหลังเนี่ย
เหลือกี่ใบ
ตรงเป๊ะเลยครับมองหลังเนี่ย
อ่าเหลือไม่กี่ใบแล้วครับเหลือไม่กี่ใบแล้ว
แนวเป๊ะเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่า
ข้างหลังข้างหลังเนี่ย ร้านค้าบีบหน่อยช่วยหน่อยแล้วร้านค้าแล้ว ร้านของเราของเล่นแล้วเอาพัดลมไปใช้แล้วร้อน
ถ้าไฟบนบนโบสถ์ติดแบบว่าภาพหลังคาสวยๆนะโหแจ๋วเลยเนี่ย
เป็นยังไงดีหืบพาเข้าไป
มืดไงดูแล้วมันมืด
เอาวัดเอาหน่อยวัดเอาหน่อยโอ้โห
เอาไฟไฟเอาไปพาดเราไม่ได้ไปพาดนะโอ้โหสวยอะ
หมูอย่างนี้ เออหมูอย่างนี้อีกโอ้โหอีกนานว่าถึงจะติดทีมชาติไปเออถ้าหมูอย่างนี้อีกนานกว่าจะติดทีมชาติ
คะแนนตอนนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนน
เออเอา เออถ้าอันนี้ไม่ทันแล้วมึง
ทีมศิษย์วัดดอกไม้นะครับ
เออแม่ เฮ้ยตามไปถึงอ่ายกมา ประคองให้ดีเอาละโดนแล้วเออ
เออ
สายดีหนึ่งสายดี
อ้าว หล่อเป่าแล้วจะจะ
อึ๊บ แม่นี่มันต้องอยากเข้าตูดด้วย
ว้าว แม่มันไม่ปีนเข้า
เออ
อ่าอุดหนุนหน่อยคุณหมึกแล้วอุดหนุน
บ่วงติดตาข่าย
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดผ่านไปสิบห้านาที
คุณหมึกหน่อย บัตรรอบที่แปดบัตรการกุศลนะครับ
เวลาตอนนี้ผ่านไปแล้ว
เออเฮ้ย
ชมรมฮา
สิบห้า
มันก็
ตาลิ
นาทีนะครับ
ยังทันอยู่นะยังนาทีละลูกอยู่นะเว้ยเรียบร้อยตุ๊กอ่า
ทีมศิษย์วัดดอกไม้ทำคะแนนได้หนึ่งสี่แปดครับ
ลูกกระไหลสิบห้า
ลูกพระราม
อ่าหมายเลขสี่ครั้งที่สอง
อีกสิบห้าคะแนน หนึ่งหกสาม
อ่า
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยจบคณะนี้จะได้ชมดนตรีกันต่อ
หายเต็มเลยตุ๊กอืดอ่า สีไหลโอ้โหชวนนิดเดียวว่าชวนไว้ ยกมายกมา อ่าฮึบอ่า
ลูกศีรษะของหมายเลขสามอีกสิบคะแนนครับบวกไปครับ
อะไรวะ ลูกอะไรวะ ท่านดูศีรษะอ่าครั้งที่สองน่าจะใช่ฮึบปักอ่า
แนวตรงเป๊ะ เข้าแบบไม่มีจมูกไม่ชนขอบห่วงนี่
ฮึบปักเออชนไว้
นี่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 
อ่าเอาหน่อยเอาหน่อยเออเหล็กนี่ดีมาแล้ว ไม่รอดแน่ ศีรษะมาว่ายังไง หรือ ยกให้ดี ศีรษะเบอร์สามครั้งที่สอง อีกลูกไงเต็ม เพื่องเอาหน่อยเพื่อง วัดยกให้ดีเอาละโดนแล้วเพื่องเอ้ย ฮึ อ่า ช้าไว้ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเว้ยอ่า บอกของให้ดีอ่า
ลูกนี้ หน้าเท้าดอกลูกสองจังหวะสวยงามครับไม่ให้ลูกหล่น
เอา ท่านชวนใจเย็นท่านชวนแน่
แล้วก็ดอกให้ผู้เล่นต่อได้ครับแม่สุดยอดจริงๆครับ
เรียบร้อย แนวดีแล้วเว้ยชวนเว้ย ฮึบ
อ่าครับ
ไม่ถึงอีกเว้ยมันต่ำไปหน่อยเว้ย
สิบหกนาทีเศษ
บัตรการกุศลครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
รอบที่แปดเหลือไม่กี่ใบแล้ว
ครับรอบที่แปด
ช่วยหน่อยช่วยด้วย ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยวันละใบสองใบไป ฮึบมา การตะกร้อนะครับ คณะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังมีท่านชมอีกสี่คณะอ่าอะไรเพื่อนแปลใช่ไหม <laughs> ลูกข้าง
ข้างบวงครับของพี่เฟื่อง
เออ แหมกูจะให้โค้งก็นี่มึงบอก
สิบสองคะแนน
คณะสุดท้ายแล้วนะครับบัตรการกุศลรอบที่แปด
เออ
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยเร็ว
เรียบร้อยไหม ฮึบยกไปเต็มจะอ่า
หมดแล้วเราจะได้จับรอบที่เก้ารอบที่สิบครับ
วัด
ถือว่าเป็นวันแรกคืนแรกของงานประจำปี
ไอ้เองตีเอ๊บอ่าศีรษะสิบคะแนนเต็มอ่าท่านชวนเต็มแล้วสบายแล้ว วัดเองตีเข่าเปล่าเลยเดี๋ยวกูให้มึงไปเข่าเลยเออกูทำไม่รู้ไม่ชี้กูเห็นเข่าแล้วแป๊บ เออเออปึ๊ดปึ๊ดไว้อ่ากูให้ใกล้เข่าเลยวัดมึงตีเลยอ่า เอายกมาท่านชวน ตกเรียบโอ้ยลูกนี้ไม่หลุดเว้ยอ่าเอาเฮ้ย สองคนนี้เอาหน่อยไว้ช่วยกันด้วย ยกมาโอ้โหจับได้จับได้ อ่าวัด แม่มันนี่เข่านึกไม่เข่าโอ้โหเพื่อนไว้ตีไหลดีเว้ยฮึบอ่าเอาแล้วเว้ยแหมหาว่ากูแก่นะหาว่ากูแก่ เออครั้งที่สองกูเพิ่งหกสิบกว่าเอง เออนี่ ไฟเข่าแล้ว เอาไฟเข่าเลยอ่าเก่งจริงมึงเอาอ่า เออไปลาดลีเองต้องมารับกูด้วยนะเว้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ไขว้เข่าไอ้หมึกไขว้ไข่
เราเขตเดียวกัน เอออาจารย์หมึกไม่ไข่นะเออไปไหนแล้วหายไป
หมึก หมึกเงียบแล้วหมึกหายไปเงียบเลย
เออหมึกหายไปแล้วเออ เอา ช่วยกันเร็วไปหน่อยไปฮึบมาละวัด
เหมาเหมาเหมาสองร้อย
แน่มาเออ
หมึกพูดจาเพราะๆหน่อย
เออ
จะได้หมดเร็วๆแม่จ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋า
เออ ต้องบอกเลย เออ
เขาเอากำไรไม่เยอะแต่ว่า
ช่วยอุดหนุนบัตรการกุศลหน่อยนะจ๊ะ
จำนวนรอบเขาเยอะๆเลย
เออพูดเพราะหน่อยอาจารย์หมึกพูดเป็นหรือเปล่า
พูดเพราะหน่อย
ต้องมาเรียนพูดใหม่ เออไม่ยอมพูดเลยอาจารย์หมึกไม่ยอมพูดอ่าฮึบ
ไม่ได้ไม่ได้สาวๆสาวๆ
แม่ลูกนี้ตรงเป๊ะ
เออ
นะเพราะวันนี้ฮะ
โอ้
ตรงเลยแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้
ต้องขายสาวๆนะจ๊ะจ๋าเดี๋ยวนี้
อ่าไม่ได้เลยหมึกเนี่ย
เอา ช่วยกัน บัตรการกุศลนะครับแหมรอบที่แปดนะครับเหลือไม่กี่ใบแล้วช่วยหน่อยนะครับเออช่วยกันช่วยกัน เสื้อสีม่วงเดินไปเรียกเลยนะครับเรียกมาได้ยินก็ต้องต้องกระตุกไว้ก่อน
คะแนนตอนนี้ครับหนึ่งเก้าเก้าครับ
กระตุกแขนไว้ก่อน
เวลาน่าจะยังไม่ถึงยี่สิบนาที
ฮึบมา มาจับได้อ่าแต่โดนได้เล็งให้ดีมันทันเวลาแล้วนี่หนึ่งเก้าเท่าไหร่แล้วหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าอ่าหน้าเท้าใช่ไหม
อ้าวหน้าหน้าเท้าหมายเลขสามอีกสามคะแนนครับ
อ่าสามคะแนน
ยังได้อยู่ยังได้
นี่กลางคืนมัน
เออ
อยู่
สบายนั่งเย็นๆสบาย
เออ สิบโอ้ยได้ทันเวลาพอดีเว้ย
ไม่อบด้วย
หมึกว่าไงวะหมึก หมึก
ไม่ทะลุเว้ย อาจารย์มึกอยู่ไหน
วันแรกเองนะหมึก
เออ